มาเจ้ามาเจ้า วันนี้จะปามาย่าเมนูลาบหมี่กันแหมแล้วจะไปพังไก่กันเตอเนอร์วิธีการย่าก็เหมือนเดิมเลยบ่ต้องมาลาบหมูเองก่อนจะไปย่าลาบก็ฮื้อมาเจียวมันหมูไว้อย่างก่อนส่วนนี้จะใจเป็นพวกเครื่องในหมูก็ได้
กะ ใน
ต่อไปก็ฮื้อมามีมาเจียวหอมแดงหอมแดงก็จะเน้นน้อยเนอร์บอกเลยว่าลาบจะหอมขนาดนี่ก็จะเป็นจะไคร้ซอยเอามามีให้เหลืองเหมือนกันสุดท้ายก็จะเป็นใบมะกรูดซอยในส่วนของเครื่องมีก็จะมีเต้าอี้เลยต่อไปก็จะเป็นส่วนของพริกลาบก็จะมีกระเทียมพริกแห้งคั่วมะแขวนแล้วก็เกลือว่าตำเสร็จแล้วก็ให้เอาไปสูนกับหมูสับกะก้นสูนกันให้มันเข้ากันดีๆอย่างก่อนใส่ต้นหอมผักชีผักไผ่ลงไปด้วยเครื่องตีมียกเว้นกากหมูว่าเดี๋ยวจะเอาไปใส่ที่หลังเอานั่นก็ใจกระหะไปเดิมเอาน้ำมันออกแล้วเหลือไว้เต้าอี้เอากระเทียมลงเจียวให้หอม
หอม และ กะ ใน ต่อ เพราะว่า แล้ว ตาม เพราะว่า จาก
แล้วก็ตามด้วยลาบดิบเอาลงไปคั่วได้เลยก็คือเติมน้ำเปล่าลงไปอย่างสักน้อยนึงแล้วกำนิ่งกับคั่วหมูไปจนกว่าหมูจะสุกปรุงรสเพิ่มเติมมีน้ำปลาแล้วก็รสดีนั่นปิดแก๊สแล้วก็ใส่กากหมูลงไปคนให้เข้ากันเต้าอี้ก็จะได้ลาบหม้อๆลำๆแล้วเจ้าก็เอาไปตักใส่จานเสิร์ฟกับผักสดๆได้เลยไผ่ยังบ่เคยลองเมนูนี่บอกเลยต้องลองละหนาลำๆเจ้า
ปรุง จาก ก